สวัสดีครับวันนี้มาส่งที่บ้านหนองประดุกครับผมมันขึ้นกับเรนูเนาะใช่ไหมแม่ขึ้น
ไม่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 ได้ขึ้นกับเรนู
ขึ้น ขึ้นกับอะไรแม่
มันมันเนี่ย
อำเภอเมืองเลยเนาะ
มันขึ้นอำเภอเมืองเลยได้นี่
โอ้
ยังว่าว่าพากันหลงหลงไปป่ามั่นนี่หลงไปป่ามั่นตรงไหน
นครพนม นครนครพนมอันนี้คือ ทางบ้านเนี่ยไปซื้อมาใช้สองสามตัวแล้วคราวนี้แม่อยากได้ แม่ก็เลยไปโทรสั่งมาเลยเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องให้แม่ส่งเลยสบายสบายเลย เพราะว่าใช้เองปีที่แล้วไปเช่าเขากี่ไร่สิบเอ็ดไร่
เสียไร
สิบเอ็ดไร่ เล่นเองเลยปีนี้
ปีนี้ซื้อเองเลย
ไม่ต้องรอใช่ไหม
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเขา ปีนี้เล่นเองเลยสิบเอ็ดไร่
ไม่ไม่ หน้าย่ายเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดนะประมาณ ทั้งหมดนะประมาณเกือบสี่สิบไร่นะ
ปา ด
เพราะว่าตัวที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็สามสิบสามสิบแล้ว
ปาด
ตัวนั่นน่ะสิบเอ็ดไร่ ตัวที่เช่าอ่ะ
อันนี้มันอยู่ที่สิบห้าไร่ต่อวันเนี่ยถ้าหย่อนจริงอะ
จ้ะ
แม่ไปหยอดได้หยอดได้กี่ไร่วันหนึ่ง
สิบเอ็ดไร่ก็เสร็จวันเดียว
<laughs> จบเลยสิบเอ็ดไร่
อ่า
วันเดียว อันนี้ลองอันนี้ได้ใช้แล้วก็เลยรู้เลยถึงคุณภาพแต่ถ้าซื้อแถวบ้านมันแบบโรยเนาะ
เออ ส่วนมากมันสิโรย
โรยแล้วมันไม่สวยคือข้าวมันต้องลงเป็นกอเป็นกอถึงจะสวย
อยากได้เป็นกอกอ
ใช่ครับถ้าโรยมันไม่สวยแล้วคราวนี้ อย่างนั้นมันที่ไหนก็ก็ได้นะซื้อที่ไหนก็ได้นะที่มันเป็นกอมันจะสวยกว่า
อยากได้เป็นกอกอ
ครับ ก็เลยจัดให้เลยมาแต่เช้าเลย ครับเสร็จแล้วครับอันนี้ตั้งให้เรียบร้อยบริการให้เรียบร้อย
อ่ะ จ้ะ
ถ้าตัวยางนี้มันเสื่อมสภาพก็ซื้อได้นะครับสั่งซื้อก็ได้หรือว่าจะเอาสายพานลงสีมาใส่ก็ได้มันอันเดียวกัน
อ๋อจ้ะจ้ะ
ไอ้ยางอยู่ข้างในมันอะ
จ้ะ
เมตรหนึ่งแปดสิบมาตัดใส่ใช้ได้ห้าหกปีมันเข้ากับตอนออกต้องไม่ให้เห็นรู
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันเห็นรูมันมันเยื้องมาเอาใหม่เอาใหม่ สมมติว่ามันมันมันเห็นรูแบบนี้ ไม่ได้ ต้องให้ปิดสนิทเลย
ต้องให้ปิดรู
ครับผมห้ามเห็นเห็นไหมมันจะไม่เห็นไม่เห็นรูตก
จ้ะ
ทั้งเข้าและออกก็ต้องห้ามเห็นเห็นไหมไม่เห็นแต่ถ้าเกิดว่ามันเห็นอย่างนี้มันอ่ะส่วนเลยอีกอะ ถ้าสมมุติว่ามันเห็นมันเห็นอย่างเงี้ยมันมันมันอยู่เงี้ยใช้ไม่ได้ต้องปรับไม่ให้เห็นต้องอย่างนี้ถือว่าโอเค
อืม อืม
เนี่ยไม่เห็นทั้งหมด
โอ้ยนี่ก็คงจะหลายปีเนาะกว่าจะเสื่อมสภาพ
โอ้หลายปีครับ สองปีขึ้น
เออ
ซื้อแปดสิบบาทนี่ก็
จ้ะ
ใช้อีกสองปี ครับผมเดี๋ยวไปลงบ้านนู้น
ลง ลงให้บ้านยายก่อน แล้วค่อยมาคิดว่า